สนับสนุนรายการโดย โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น หกสิบ ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวหาดเตยงาม ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันค่ะ หาดเตยงาม ดูแลโดยกองบัญชาการนาวิกโยธินทำให้หาดนี้ยังคงความสวยงาม และความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่ของท้องทะเลค่ะ ในช่วงเวลาเช้าๆ เป็นเวลาที่น้ำกำลังลงทำให้สามารถมองเห็นหาดเตยงามได้อย่างชัดเจน ท่านผู้ชมคะดิฉันมาเที่ยวหาดเตยงามที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ค่ะมาเจอกับคาเฟ่อเมซอน for Chance นะคะ สาขาหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หาดเตยงาม คาเฟ่อเมซอน for Chance ที่นี่นะคะ เป็นสาขาแรกค่ะที่บาริสต้ามาจากทหารผ่านศึกนะคะ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ สวัสดีค่ะ ขอเอสเปรสโซ่ร้อนที่หนึ่งค่ะ กลุ่มปตท ร่วมกับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ เปิดร้านคาเฟ่อเมซอนเพื่อการสร้างโอกาส หรือคาเฟ่อเมซอน for Chance สาขาหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หาดเตยงาม โดยได้รับเกียรติจากพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือร่วมพิธีเปิดร้าน Amazon for Chance ที่สาขานี้เนี่ย โอ อาร์ ร่วมกับใครบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
สาขานี้นะครับเป็นสาขาที่เราร่วมมือกันหลาย ภาคส่วนนะครับ โอ อาร์ เนี่ยร่วมกับสถานพลังในการดำเนินของบริษัทฟอร์ชานเข้ามาร่วมกับปตทสผในการร่วมมาก่อสร้างนะครับที่สำคัญที่สุดคือกองทัพเรือครับให้พื้นที่เราเชิญบุคลากรของกองทัพเรือนะครับทหารผ่านศึกเข้ามาเป็นพนักงานนะครับเป็นการร่วมมือหลากหลายภาคส่วน ซึ่งเป็นต้นแบบในการร่วมมือที่ที่ผมว่าเหนียวแน่นครับ
บาริสต้าที่นี่เนี่ย มาจากทหารผ่านศึกด้วยแล้วต้องไปฝึกยังไงคะ
ครับ เทรนเนอร์เราเนี่ยประกบในการดูแลในการสอน ซึ่งวันนี้ได้รับคำชมว่าคุณรสชาติดีเหมือนเดิมครับ
บาริสต้านี่ก็ต้องผ่านการ train เพื่อที่จะมาเป็นบาริสต้าที่นี่
ใช่ครับ
Amazon for Chance แบบนี้ให้โอกาสแบบนี้เนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนจะขยายไปอย่างไรบ้างคะ
ในปีนี้มีหมด สิบสอง สาขาปัจจุบันมี เก้า สาขานะครับเราเป็นโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จในการที่ให้โอกาสกับผู้ได้โอกาสได้มีอาชีพที่จะเลี้ยงตัวเองได้ ให้เขาสามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้
คือทำให้มีงานทำมีโอกาสทางสังคมด้วย
ใช่ครับ
For Chance เหล่านี้เนี่ยบาริสต้าต่างๆจะมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้ไหมคะ
อันนี้เป็นเป็นความตั้งใจเราจริงๆครับที่จะให้โอกาสเขาเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองได้ในอนาคตหากเขามีความพร้อมความสามารถเราจะเป็นพี่เลี้ยงในการปั้นเขาขึ้นมาและเป็นต้นแบบในการที่จะให้กับผู้ได้โอกาสมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการในอนาคตได้
เป็นโครงการที่ให้โอกาสนะครับ
เป็นทหารผ่านศึกมาเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วเราประสบเหตุอะไรคะ
ประสบเหตุจากสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ได้มาเป็นบาริสต้ารู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับ จากแต่ก่อนที่ผมเป็นทหารก็ช่วยปกป้องประเทศนะครับพอเป็นบาริสต้าก็มีโอกาสที่จะดูแลให้บริการลูกค้าภูมิใจนะครับ ที่มีอาชีพนะครับ มีรายได้ เพิ่มให้กับครอบครัวนะครับ
คาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนส์สาขาหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนี้ ปตท.สผ.ร่วมลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกำไรจะนำไปอนุรักษ์เต่าทะเลค่ะ บริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด พัฒนาโครงการคาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนส์ด้วยการนำรูปแบบทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จของร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนของ โอ อาร์ มาออกแบบเป็นธุรกิจเพื่อสังคมให้ผู้ด้อยโอกาสกลุ่มต่างๆค่ะ
กลุ่มปตทเนี่ยมีภารกิจหลักในการรักษาความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศนะครับ สังคมยังมีผู้ด้อยโอกาสอยู่ค่อนข้างเยอะมาก กลุ่มปตทเราร่วมกันตั้งบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมขึ้นมา เป็นตัวขับเคลื่อนในการที่จะสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำส่งเสริมให้ผู้ด้อยโอกาสสามารถเข้ามาดำเนินการร่วมกับ Amazon นะครับ
ท่านผู้ชมคะที่ผ่านมาคาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนส์ได้ให้โอกาสกับผู้พิการทางการได้ยิน ผู้พิการทางการเรียนรู้ และผู้สูงวัย ให้สามารถทำงานเป็นบาริสต้าตามมาตรฐานของคาเฟ่อเมซอนเพื่อช่วยสร้างงานที่มั่นคง สร้างคุณภาพชีวิต และสร้างความเท่าเทียมในการดำรงชีวิตให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ซึ่งเป็นไปตามแนวคิดของ โอ อาร์ ที่จะดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการสร้างประโยชน์แก่สังคม ชุมชน รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจชุมชน ให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนค่ะ ท่านผู้ชมคะ มนุษย์ไฟฟ้าที่เราเห็นออกมาปฏิบัติงานฮอตไลน์บนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ หรือว่าหน่วยปฏิบัติงานกับระบบไฟฟ้าแรงสูงโดยไม่ต้องดับไฟ เขาผ่านการเรียนการฝึกที่นี่ค่ะ โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พาท่านผู้ชมมาคุยกับศิษย์เก่าโรงเรียนช่างแห่งนี้นะคะ ท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครองพนุมาตรค่ะ ท่านรองคะเป็นศิษย์เก่าที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งนี้ครับเป็นโรงเรียนที่ผลิตบุคลากรที่มีคุณค่ายิ่งให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็คือสามารถทำงานกับระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องดับไฟครับ
ที่เรียกว่าฮอตไลน์
ใช่ครับ
เวลาที่ขึ้นไปทำงานบนสายไฟแรงสูงก็ทำได้โดยไม่ต้องดับไฟ
ใช่ครับ เราจะมีการทำงานกับสายไฟฟ้าแรงสูงโดยไม่ดับไฟอยู่สองลักษณะ คือหนึ่งขึ้นไปทำงานตรงโดยใช้เครื่องมือ อีกวิธีหนึ่งก็คือขึ้นโดยรถกระเช้าฮอตไลน์แล้วก็ทำงานโดยที่ไม่ดับไฟเช่นเดียวกัน
ท่านรองคะต้องเรียนจบอะไรมาถึงจะมาเรียนที่นี่ได้
ต้องจบการศึกษาในระดับม สาม ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
แต่ละปีมีเด็กมาสมัครเยอะไหมคะ
มีคนมาสมัครประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย คน ในขณะที่เราสามารถจะรับเด็กได้ปีละประมาณสัก ห้าสิบห้า คน
หนึ่งต่อสามสิบ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูง เด็กที่เรียนเข้าที่นี่ก็ต้องถือว่าเก่ง
คนทั่วไปมาสมัครได้ไหมหรือว่าต้องเป็นลูกพนักงาน
เราเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปนะครับ ไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นใคร ผมเองก็ไม่ได้เป็นลูกพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โรงเรียนที่นี่เปิดกว้างสำหรับทุกๆคนครับ
พอจบม สาม มาสอบแข่งขันเข้าที่นี่พอเข้าแล้วเนี่ยหลักสูตรการเรียนการสอนสอนอะไรบ้างที่จะออกมาทำงานบนสายไฟฟ้าแรงสูงได้
คนที่จบจากที่นี่ต้องเข้าใจว่าทำงานกับสายไฟฟ้าแรงสูง เพราะฉะนั้นประเด็นแรกเราต้องมีการทดสอบความกล้าของคนก่อน ด้วยวิธีการให้ทดสอบการปีนเสาไฟฟ้า ว่าสามารถที่จะปีนเสาไฟฟ้าแล้วสามารถที่จะยืนไปทำงานได้โดยที่ตัวไม่สั่น มีความกล้าที่จะทำงานได้ หลังจากนั้นก็ต้องมีการทดสอบความแข็งแรงของร่างกาย แล้วก็ต้องทดสอบความรู้นะครับ
ค่ะ
มีการสอบแข่งขัน
คือนอกจากมีความรู้แล้วแข่งขันได้แล้วเนี่ยร่างกายต้องแข็งแรงที่พร้อมจะทำงานบนที่สูงด้วย
ใช่ครับ
หลักสูตรที่สอนทั่วๆไปนี่นะคะเป็นยังไงบ้างใครเป็นคนออกแบบหลักสูตร
ผู้บริหารของเราได้ออกแบบไว้ โดยมุ่งเน้นก็คือหนึ่งต้องเก่งวิชาการด้วย ก็คือการเรียนในภาควิชาสามัญของม สี่ ม ห้า ม หก ก็สอดแทรกวิชาเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้าทั้งหมด รวมทั้งเรื่องของงานบัญชี คุณธรรม จริยธรรมด้วย เด็กที่จบจากที่นี่ก็ต้องเรียกว่ามีความรู้วิชาการ มีความรู้ทางด้านเทคนิคทางด้านช่าง แล้วก็ต้องมีคุณธรรม มีจริยธรรมด้วย
หลักสูตรนี่คือต้องรองรับการทำงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะมาร่วมกันพัฒนาองค์กรเราอิงหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการด้วยไหมคะ
ใช่ครับ หลักสูตรของเราได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ เด็กจบจากที่นี่ก็จะได้คุณวุฒิเป็นมัธยมศึกษาตอนปลาย สามารถที่จะเข้าเรียนต่อในมหาลัยได้ หรือเรียนต่อในระดับปวสได้ด้วย
ถ้าน้องๆสอบเข้ามาได้นี่เรียนนี่คือเรียนฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เด็กนักเรียนที่นี่จะเรียนฟรีตลอดระยะเวลา สาม ปี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ในขณะที่พอจบปุ๊บก็บรรจุเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั้ง ห้าสิบห้า ท่าน แต่ก็จะมีอยู่ ห้า ท่านก็คือคนที่สอบได้ที่หนึ่งถึงที่ห้าของรุ่น
ค่ะ
ก็จะได้รับสิทธิ์ไปเอนทรานซ์เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เรียนต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ถ้าหากสอบได้ก็จะได้รับทุนการศึกษาอีกปีละประมาณ สี่หมื่น บาท ตลอดจนจบการศึกษานะครับ
แสดงว่าตอนเรียนเนี่ยก็คือได้ทุนเรียนฟรี
ใช่ครับ
พอเรียนจบปุ๊บมีงานทำแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าเด็กเป็นหัวกะทิห้าคนแรกคะแนนอันดับแรกเนี่ยก็สามารถที่จะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
ใช่ครับ
แล้วไปเรียนมหาลัยเนี่ยก็ ได้ทุนด้วย
ระหว่างที่ไปเรียนเนี่ยได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ได้ทั้งทุนการศึกษาด้วย จบมาก็ปรับมาเป็นวิศวกรในหน่วยงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งปัจจุบันเรามีศิษย์เก่าที่จบในระดับวิศวกรรมศาสตร์มาทำงานอยู่เราเป็นหลายร้อยคน
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือผู้บริหารตรงนี้ด้วย
ครับ
อันนี้คือความภาคภูมิใจขององค์กรด้วยนะคะในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพมาทำงาน ท่านรองคะ โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยให้อะไรกับสังคมไทย
โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผลิตบุคลากรที่มีทั้งความรู้ทางด้านวิชาการ มีวินัย สามารถที่จะทำงานทุ่มเทเสียสละให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อที่จะดูแลระบบไฟฟ้าที่มีความมั่นคงให้กับประเทศชาติ เป็นพื้นฐานในการสร้างเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศชาติครับ
เป็นตัวจักรสำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้าของประเทศไทยนั่นเองร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจไทยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเล็กๆจากโรงเรียนแห่งนี้ที่จะก้าวเข้าไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ สนับสนุนรายการโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together ก้าวสู่ปีที่ หกสิบ ไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และท่านผู้ชมคะโคกหนองนาโมเดลเหล่านี้นะคะ มีทั้งขนาด สิบห้า ไร่ สิบ ไร่ ห้า ไร่ สาม ไร่ และ หนึ่ง ไร่นะคะ โดยโคกหนองนาโมเดลเหล่านี้ค่ะ จะลงไปช่วยชาวบ้านในชุมชนต่างๆนะคะ ให้มีน้ำใช้เพียงพอต่อการทำการเกษตรนะคะ เพื่อให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เป็นประธานพิธีเปิดการอบรม โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเข้ารับฟังนโยบาย กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้รับงบประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท เพื่อพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้ครัวเรือนและชุมชนค่ะ ท่านตรีคะกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายในการฟื้นฟูชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างไรคะ
เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยได้รับผลกระทบกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเกษตรกร โครงการนี้ก็เป็นตัวที่จะไปแก้ไขไปช่วยเขา โครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจะเป็นตัวแบบที่ดีที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรปกติหรือเกษตรกรที่ตกงานต้องกลับไปทำด้านการเกษตร
ท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายนโยบายกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดอย่างไรบ้างคะ
รัฐบาลเองเนี่ยก็มุ่งหวังในเรื่องของ การฟื้นฟูเศรษฐกิจส่วนหนึ่งที่เราได้มา สี่พัน กว่าล้านใน สามพัน กว่าตำบลก็พูดง่ายเกือบครึ่งประเทศเนี่ยนะครับเน้นให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยกำกับดูแลให้เกิดผลสูงสุดต้องไม่มีปัญหาในต้องมีความโปร่งใส
สิ่งมุ่งหวังของกระทรวงมหาดไทยกับโครงการโคกหนองนาโมเดลที่ลงไปครั้งนี้คืออะไรบ้างคะ
แก้ปัญหาของการทำเกษตรทุกคนคงได้ยินว่าเป็นหนี้จนไม่พอกินอยู่ไม่ได้บางคนก็ขาดปัจจัยการผลิตเช่นน้ำโมเดลนี้ก็จะแบ่งพื้นที่ให้เหมาะสมก็จะเป็นทางออกให้กับพี่น้องเกษตรกร
ท่านอธิบดีคะโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจะมาช่วยพลิกฟื้นชุมชนได้อย่างไรบ้างคะ
สามารถช่วยได้ทุกเรื่องนะฮะเราก็น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเรื่องทฤษฎีใหม่นำมาใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ จะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนด้วยเพราะว่าพี่น้องจะมีที่ดินทำมาหากินมีที่อยู่อาศัยนะครับที่มีศักยภาพคุณภาพชีวิตที่จะดีขึ้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรหนึ่งจะมีอาหารการกินที่เป็นของตัวเองสองจะมีแหล่งน้ำที่สำคัญคือว่าการบริหารจัดการชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่เนี่ยก็จะต้องมีป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอันนี้ก็จะช่วยเรื่องความมั่นคงด้านอาหารด้านสมุนไพรด้านเครื่องมือเครื่องไม้ด้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำให้โลกเราร่มเย็น
ลดภาวะโลกร้อนด้วย
ใช่ใช่ที่สำคัญมันจะทำให้เกิดความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชนเพราะว่าหลักการของทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยเราให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาช่วยเหลือกันที่เราเรียกกัน
เอามือ
เอามือสามัคคีนะ
ค่ะ <laughs> ที่กรมการพัฒนาชุมชนจะเข้าไปสนับสนุนโคกหนองนาโมเดลเนี่ยกี่ครัวเรือนคะ
กรมการพัฒนาชุมชนได้รับอนุมัติจากรัฐบาลนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน กว่าครอบครัวเป้าหมายของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็คือพยายามทำให้ครบทุกครัวเรือนที่สนใจอยากจะทำจะมีประโยชน์มหาศาลเกิดขึ้นเนี่ยจะมีต้นไม้ยืนต้นเนี่ยเพิ่มมากเป็นสิบล้านต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถเก็บน้ำไว้ได้เยอะพวกเรามั่นใจว่าถ้าพี่น้องทำแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตโดยรวมจะดี
ท่านผู้ชมคะจากโคกหนองนาโมเดลนะคะกรมการพัฒนาชุมชนนำ Innovation หรือว่านวัตกรรมเข้ามาใส่ในโครงการเกษตรอินทรีย์ติดปีกสร้างชาติโคกหนองนาป่าลำไยลุ่มน้ำน่านทำให้สินค้าเกษตรของไทยไปผงาดในเวทีโลกนะคะโคกหนองนาโมเดลเกี่ยวอะไรกับเวทีโลกคะ
โคกหนองนาโมเดลเนี่ยทำให้ สินค้าทางการเกษตรทำให้มันเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด และได้ผลผลิตที่ดีที่สุด
โคกหนองนาโมเดลเนี่ยมีน้ำก็ได้สินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วมันขึ้นถึงเวทีโลกยังไงล่ะ
ลำไยขายสดก็จะได้เป็นลำไย เมื่อแปรรูปก็จะกลายเป็นตัวลำไยที่เป็นลำไยอบแห้ง ซึ่งมันจะสุดทางแค่นั้นค่ะ เมื่อกรมพัฒนาชุมชนเข้ามาจับมือในการทำร่วมกันกับทางฝั่งของ เอส อี คือ Social Enterprise นะคะ ก็คือวิสาหกิจชุมชน กรมพัฒนาชุมชนเข้ามาช่วยเหลือ เอานวัตกรรมเข้ามาใส่ ตัวนี้นะคะ ตอนแรกก็จะเป็นลำไยไซรัป ผสมกับงานวิจัยเห็ดหลินจือ เอามารวมกันค่ะ แล้วก็มาหานวัตกรรมร่วมที่มันเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผลผลิตนี้ค่ะ เป็นผลผลิตแล้วก็คุณสมบัติพิเศษที่คูณขึ้นไปนะคะ
กรมการพัฒนาชุมชนนำนวัตกรรมใส่เข้าไปไปชนะรางวัลจากเวทีโลกมา อันนี้ได้รางวัลอะไรมาคะ
ได้รางวัลสุดยอดนวัตกรรมอันดับหนึ่งของโลกปลายปีที่แล้วค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสินค้าเกษตรไทยที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้จำนวนมหาศาลทีเดียว
ค่ะ
นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างที่กรมการพัฒนาชุมชนนำงานวิจัยเข้าไปช่วยพัฒนา ยังมีสินค้าเกษตรอีกจำนวนมากที่เติบโตจากโคกหนองนาโมเดลที่กรมการพัฒนาชุมชนเข้าไปสนับสนุน นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบรางวัลบุคคลต้นแบบการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน อาเซียน Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบ งานพลังงานใหญ่ที่สุดในอาเซียน ท่านผู้ชมคะดิฉันมาดูกระบวนการผลิตขวดแก้วนะคะ และที่สำคัญเขาใช้ ไอ โอ ที มาบริหารจัดการพลังงานนะคะ ลงทุนเพียงแค่ สอง เดือนก็คืนทุนค่ะ บริษัทไทยมารยาก๊าซจำกัดเข้าร่วมโครงการ พัฒนาต้นแบบระบบการผลิตที่เหมาะสมด้วยนวัตกรรมของกรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมโรงงานได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจเยี่ยมโรงงานมาวิเคราะห์มาสำรวจเรื่องการใช้พลังงาน พร้อมกับสนับสนุนระบบ Internet of Things การเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะทำให้ไทยมาลายาก๊าซสามารถใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ประหยัดพลังงานได้ปีหนึ่งเกือบ สาม ล้านบาทค่ะ ขวดแก้วเหล่านี้นะคะหลากหลายสินค้านะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยมาลายากาสนะคะคุณวิเชียรคะ การใช้พลังงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ไทยมายาก๊าซนะครับเป็นบริษัทลูกของบริษัท บี เจ ซี Big C ผลิตขวดแก้วสำหรับใช้ในการบรรจุอาหารต่างๆเราก็มีการใช้พลังงานอยู่ในสองรูปแบบพลังงานจากก๊าซธรรมชาติกับพลังงานไฟฟ้าครับ
ก๊าซธรรมชาตินี่เอาไปใช้ทำอะไรคะ
ส่วนใหญ่ตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราไปใช้ในการหลอมวัตถุดิบเพื่อใช้ผลิตขวดครับ
กว่าที่จะมาเป็นขวดแก้วมันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มจากการที่เรานำวัตถุดิบนะครับเช่นทรายโซดาแอชนะครับรวมทั้งเศษแก้วด้วยเอามาผสมกันแล้วก็จ่ายเข้าไปในเตาหลอมใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันหกร้อย องศาจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะปล่อยน้ำแก้วนี่ออกมาในเครื่องผลิตเราเรียกว่าเครื่อง forming จากนั้นก็มาเป่าขวดขึ้นรูปขวดแล้วไปทำให้เย็น
หลอมจนมันเป็นของเหลวก่อนแล้วค่อยมาขึ้นรูป
ใช่ครับ
คุณวิเชียรคะต้นทุนพลังงานหลักๆเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหนบ้าง
ต้นทุนพลังงานหลักๆจะอยู่ในช่วงของเตาหลอมซึ่งใช้แก๊สธรรมชาติกับต้นทุนไฟฟ้าในการขึ้นรูปขวด
ในแต่ละปีเนี่ยไทยมาลายาก๊าซผลิตขวดแก้วเนี่ย กี่ล้านขวดคะ
เป็นกำลังการผลิตของกลุ่มนะครับเราจะผลิตอยู่ประมาณ สี่พัน ล้านขวดต่อปี
สี่พัน ล้านขวด
ครับ
อาจารย์ศักดาคะหลังจากที่ไทยมาลายาก๊าซเนี่ยเข้าโครงการกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยอะไรบ้างคะ
ทางกรมโรงงานก็มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามาสำรวจข้อมูลก็โฟกัสไปที่การใช้พลังงานนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับทางทีมงานของทางโรงงาน
ค่ะ
ว่าเราสมควรที่จะเอาระบบ ไอ โอ ที เนี่ยมาจับกับระบบอะไรเพื่อส่งผลปลายทางก็คือการประหยัดพลังงาน
พอผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจวิเคราะห์พบอะไรบ้างที่ควรจะใช้ Internet of Things เข้ามา
เราพบว่าการใช้พลังงานในปั๊มลมนะครับหรือ Air Compressor เนี่ยเป็นการใช้พลังงานที่มีนัยสำคัญแล้วก็มีโอกาสที่จะประหยัดพลังงานได้ซึ่งวิธีการก็คือว่าถ้าเราลดความดันที่ตั้งไว้ที่ตัวปั๊มลมลงเนี่ยเราก็จะสามารถประหยัดพลังงานได้ประเด็นสำคัญก็คือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีมอนิเตอร์แต่ว่าอาจจะช้าไปเพราะว่ามันไม่ใช่ระบบที่แบบเรียลไทม์
ก็คือติดตัวเซ็นเซอร์ในระบบปั๊มลม
ครับ
นั่นคือมาตรการสำคัญและ
เป้าหมายเราก็คือการประหยัดพลังงานอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ flow ของลมอัตราการใช้ลมเราก็ต้องตรวจวัดด้วยความชื้นและอุณหภูมิอากาศโดยรอบๆของปั๊มลมโดยสรุปภาพรวมเนี่ยเราจะดูสามอย่างประกอบกันนะครับ
ค่ะ
ก็คืออุณหภูมิความชื้นสิ่งแวดล้อมปั๊มลมอัตราการไหลของลมที่ใช้แล้วก็ความดันปลายทาง
แล้วตัวกรมโรงงานอุตสาหกรรมนี้สนับสนุนอะไรบ้าง
กรมโรงงานอุตสาหกรรมสนับสนุนงบประมาณนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในโครงการนี้เนี่ยโดยงบประมาณเนี่ยเราจะสนับสนุนให้โรงงานหนึ่งไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ไม่เกิน สิบ จุด
คุณวิเชียรคะหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำมาตรการเกี่ยวกับปั๊มลมเนี่ยโรงงานทำอะไรต่อคะ
เราก็ ปฏิบัติตามนะครับแล้วก็มีการลงทุนเพิ่มเติมเราก็ได้มีการต่อยอดในการติดเซ็นเซอร์เพิ่มอีกโดยเราลงทุนประมาณสัก สี่แสน รวมเป็นทั้งหมด หกแสนห้าหมื่น
ประหยัดพลังงานได้ปีเท่าไหร่คะ
ปีนึงประมาณสามล้านบาท
สามล้านบาทโอ้โหแบบนี้เพียงแค่สองเดือนเนี่ยก็คืนทุนแล้วส่วนที่ประหยัดนี่คือเฉพาะสาขาที่เข้าโครงการกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
ถ้าประหยัดได้มากขนาดนี้เนี่ยจะต่อยอดไปยังสาขาอื่นๆไหมคะ
แน่นอนครับเนื่องจากนี่เป็นโครงการที่ดีนะครับเราก็พยายามจะขยายต่อไปที่สาขาอีกสองสาขาที่เรามีอยู่คือสาขาที่บางพลีกับที่สระบุรีสอง
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นตัวอย่างดีๆนะคะที่เราพามาชมกันค่ะในการใช้ระบบ Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที มาบริหารจัดการพลังงานในโรงงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเพื่อทำโครงการช่วยเหลือโรงงานอุตสาหกรรมในการติดตั้งระบบ Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที ให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะได้คัดเลือกโรงงาน ยี่สิบเอ็ด แห่งค่ะเข้าไปสนับสนุนการติดตั้ง ไอ โอ ที มูลค่า สามแสน บาทซึ่งก็คาดหวังว่านะคะทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งนี้จะสามารถลดรายจ่ายด้านพลังงานได้รวมกันทั้งสิ้นปีหนึ่งประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook Fanpage ที่ขึ้นบนหน้าจอค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ